โอ้ นี่เป็นสดๆ นี่พี่น้องมากเลย ชิมบ่ล่ะ ชิมเนาะ สวัสดีค่ะพี่น้องฮอตตะพอกับยายนะพี่น้องเนาะยายไม่ค่อยสบายปานใดพี่น้องมื้อนี้ยายสิพาพี่พาน้องทอดปลาเด้อพี่น้องเด้อตำบักถั่วพร้อม มาพี่น้องยายพาทอดปลา เด้อปลายายมักเลยเด้อพี่น้อง เดี๋ยวมีผักดีกว่า ตำบักถั่วน้ำเด้อพี่น้องเด้อนี่ น้ำมันเสด็จกัน พี่น้อง แล้ว ทอดหมูยอทอดหมูยอเด้อพี่น้องนี่ ปลาทอดลายก็ได้พี่น้องมันสิกินบ่หมด มันหน่อยคน หมดแล้ว ได้แล้ว ยายที่ตำบักถั่วที่ พี่น้อง ใส่พริกไป พริกกับเกียร์ป่นเนาะพี่น้อง ใส่เกียร์ป่นน้ำจักหน่อย นี่ก็บักถั่วยายซอยไว้นะพี่น้องใส่โคก หัวอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย มันบ่มีแห้งกันในหัวอยู่เด้อพี่น้อง หัวได้อยู่ ก็เศร้า อยากลงจานไร ให้มะเขือเทศก่อน เพราะว่า อย่างนั้นสม ผงนัวด้วยพี่น้อง อันนี้อันขาดไม่ได้ก็คือ ปลาร้าด้วยพี่น้อง น้ำปลาหน่อยนึง โอ้ เป็นสะเก็ด มันบอกว่าลงไปเลย ชิมมาละ ชิมเนาะ นี่ เป็นไง เอาผัดปลาแดก กับน้ำปลา อันนี้ไม่ได้ไปออกกำลังกายดอกพี่น้องค่ำแล้ว แค่มาออกกำลังกาย บอกคณะฮูฮุบไว้ก่อน มื้ออื่นยายยังสิได้ไปน้ำเด็กน้อย ขนาดออกกำลังกายมือก็ยังโอ้ย จะบอกกำลังกายเป็นจังได้พี่น้อง แต่ลูกทีมตีแบดอยู่หุ่น อ้าวเสร็จแล้ว พี่น้อง เด้อพี่น้อง ได้เสร็จแล้ว กระสั้นกระซ้ำนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะคลิปสิมาจังผ่อนกับยายใหม่ยายขอตัวก่อนสวัสดีค่ะ